นะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ทุกท่านนะครับ มารับชมนะครับ อันนี้ผมก็มาแวะเวียนนะครับอ่างเก็บน้ำเก่านะครับ ของทรัพย์ธนกิจนะครับที่รับเหมาอยู่นะครับอืม อันนี้ก็เมื่อก่อนตรงนี้ก็เป็นป่ายางนะครับเมื่อก่อนนะครับอ่าก็เลยโครงการมาขุดสระนะครับตรงนี้ครับ คลิปก่อนๆผมก็ถ่ายแล้วครับสิบล้อวิ่งนะครับดำนะครับ อันนี้ก็งานใกล้เสร็จแล้วนะครับประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเหลือแค่นี้ก็จะทำที่อ่าเขาเรียกอ่า อ่าวางท่อนะครับอ่า จะเทคอนกรีตนะครับตรงนี้นะครับระดับก็เสร็จเรียบร้อยครับเก็บรายละเอียดหมดแล้วนะครับเหลือแต่จะวางท่อนะครับเทคอนกรีตนะครับ พื้นคอนกรีตนะครับ อันนี้ก็แกเพิ่งเอามาใหม่ครับคันนี้นะครับซื้อมือสองมานะครับ ได้ข่าวว่าสองล้านสี่นะครับชั่วโมงการใช้งานอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อย ครับที่แกบอกครับ อันนี้ก็แกใช้อ่าได้สักสอง สัปดาห์กว่าเลยนะครับคันนี้นะครับ ชั่วโมงก็น่าจะอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย ได้เลยครับ สี่พันแปดร้อย นะครับประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นรุ่นแปดนะครับ Super เอ็กซ์ เอ็ม นะครับ อันนี้ก็เป็นโชเฟอร์ที่ขับบูมยาวแต่ก่อนนะครับ ก็เลยคันบูมยาวครับให้พี่เขาขับนะครับ แกก็มาขับคันนี้นะครับคันใหม่นะครับ โอ้อันนี้ก็รถก็น่าจะ ดูฝุ่นฝุ่นติดนะครับน่าจะเก่าครับแต่ตอนเอามาใหม่ครับโอ้สวยนะครับผมดูแล้วนะครับ แต่ว่าวันนั้นนะครับไม่ทันได้รีวิวนะครับ อืมนะครับโอ้ตอนนี้ก็ กำลังตอนอยู่นะครับเอาดินออกนะครับ เพื่อจะทำการเทคอนกรีตนะครับ อันนี้ก็ใกล้จะอ่าเสร็จแล้วนะครับ อ่า ส่วนตรงกลางก็ใกล้จะหมดเลยนะครับ อันนี้ก็รถแกก็เอาจากข้างบนนะครับอืมจากแถวอ่าข้างบนนะครับ น่าจะแถว ตรังหรือเปล่านะครับแถวข้างบนนะครับภาคใต้ ตอนบนนะครับตรงนี้นะครับรถแกเอามาครับแกซื้อมาครับ อืม เครื่องยังโอ้เสียงยังดีครับหรือว่ายังแน่น ยังแน่นปึ๊ดเลยนะครับ บุงกีก็สียังไม่หมดเลยนะครับอืม นี่ก็รถก็เงยเลยนะครับดูครับ อ่า แต่ก่อนแกทำอยู่สองคันนะครับคันแคทก็ อ่าทำถนนอยู่นะครับฝั่ง อ่างเก็บน้ำเก่าครับที่บูรณะอยู่นะครับ แต่ว่าตอนนี้ทำไม่ได้นะครับอ่างเก็บน้ำเก่านะครับแต่ว่าน้ำเต็มเลยนะครับฝนตกไม่หยุดเลยนะครับสัปดาห์นี้นะครับสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ น้ำเต็มเลยครับเกือบล้นด้วยครับคันก็เสียหายนะครับพังลงมานะครับอืม อันนี้ก็ทาง แกก็จะทำยังไง ผมก็ไม่ทราบนะครับต้องหา ประชุมกับลูกงานแกนะครับ โอเคนะครับผมก็จะขอจบการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ เมื่อวานผมก็จะไปถ่ายครับมา ผมมาสู่นะครับรุ่นแปดนะครับติดล่มครับ ไม่ทันเมื่อวานติดธุระนะครับแต่ว่าวันนี้เขาก็กู้เสร็จแล้วนะครับเมื่อคืนนะครับแกกู้ได้ครับ ก็เลยไม่ได้ไปเลยครับวันนี้ครับอืม